สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้จะพามาดูเกี่ยวข้าว ตัดตอซังที่เราลงคลิปไว้คราวที่แล้วค่ะ เราก็จะมาอธิบายให้ฟัง ข้าวตัดตอซังเนี่ยเราทำคนเดียวเลยทั้งหมู่บ้านเนี่ยไม่มีใครทำ เขาจะว่าเราอาจจะไม่ปกติหน่อยอะไรเงี้ย ทำคนเดียวไม่มีใครทำเหมือน แล้วประกอบการครั้งนี้ นั่นคือครั้งแรกของเรา มันข้าวมันก็ไม่ค่อยหนาเท่าไหร่ แต่ว่ารวงเนี่ยมันสวยมากเลย ทั้งหมดที่เราทำเนี่ยมัน 3 ไร่ ค่าใช้จ่ายทั้งหมดเนี่ยก็อยู่ที่ 6,919 บาท รวมค่าเกี่ยว ค่าขนข้าวแล้วเรียบร้อย แล้วเราเกี่ยวข้าวได้ทั้งหมด 3 ไร่เนี่ยนะ ได้ 1,650 กิโลกรัม คือได้ตันกว่าๆ ราคาน้ำหนัก เอ้ย ไม่ใช่ ราคาตันละ 5,900 เพื่อนๆ ไม่ถึง 6,000 นะครับ 5,900 แล้วเราได้กำไรสุทธิ หลังจากหักค่าใช้จ่ายแล้วได้ 5,900 ใช่ไหม คูณ เอาใหม่ 5,900 คูณด้วย 1,650 กิโลกรัมเนี่ย มันจะได้ 9,710 บาท แล้วมาหักกับค่าใช้จ่ายทั้งหมดเนี่ยมัน 6,919 บาท เราจะเหลือกำไรสุทธิเลยจริงๆ เนี่ย 2,791 บาท เพื่อนๆ คิดดู ข้าวที่ทำเนี่ยมันจะเกี่ยวได้ประมาณ กว่าจะเกี่ยวได้ก็ประมาณ 90 วัน มัน 80 กว่าวัน 90 วัน มันก็เป็นเวลา 3 เดือน 3 เดือนเนี่ยเราได้กำไร 2,791 บาท เพื่อนๆ คิดดู เราจะกินจะอยู่กันยังไง ราคาข้าวมันไม่ดี ใช่ไหม แล้วเนี่ย อันเนี้ยเนี่ย ขนาดเราเนี่ยลดต้นทุนสารพัดเลยนะ คือพันธุ์ข้าวเราก็ไม่ได้ใช้ ไถตีอะไรเนี่ยเราไม่ได้ใช้เลย ยาฉีดคุมลงคุมเลนอะไรเราก็ไม่ได้ใช้ แล้วอันเนี้ยก็เป็นนาของเราเอง แล้วยิ่งถ้าเกิดเป็นนาที่เราเช่าอ่ะ 3 ไร่เนี่ยก็จ่ายเข้าไปแล้ว 3,000 แล้วเราได้กำไรมา 2,700 เนี่ย เราไม่ได้ค่าวิ่งดูนาเลยนะ ค่าเช่านาเขายังไม่พอจ่ายเลย เพื่อนๆ คิดดู